ตอนนี้เป็น ช่วงหน้าน้ำนะครับหน้าน้ำที่พิจิตรนะครับก็ผมก็ วางข่าย ก็จะได้ปลาซิวปลาสร้อยปลาน้อยปลาตะเพียนน้อยอะไรพวกนี้ครับก็จะเอามาทำ นี่ครับหลังจากทอดกินแล้วมันก็เบื่อครับ ก็เลยมาทำปลาเห็ดมั่ง ปลาเห็ด ในคลิปผมที่ผ่านมาก็เคยทำไปแล้วนะ ปลาเห็ดเนี่ยแต่ก็ทำอีกก็ได้ อันนี้ผมใส่แป้งข้าวเจ้าไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ไข่1ใบเอาฝนตกอีกแล้วดู วันนี้เพิ่งวิทน้ำไปแล้วหว่านปุ๋ยไปด้วยนะเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาตินี่มันไปห้ามเขาไม่ได้นะอย่างว่า ผมก็จะนวดอันนี้ไปแล้วก็ใส่พริกแกงไปได้นี่พริกแกงสำเร็จรูปเราไม่ต้องไป ตำเองนี่ ถ้าชอบเผ็ดก็เอา เฮีย ตูดหลุด งานเข้าครับ โอ้ยเอาถ้วยมาใส่ดิ ตูดแตก ดูสิ ออกตรงนี้ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง กดปิดให้เลย ค่อยๆโอเคครับ ไปใส่ถ้วยมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออีกนิดนึง โหเมื่อกี้หล่นหยุดใส่ในมือเข้าไป ทีนี้ผมก็จะ คลุก มันเข้ากันครับ พริกถ้าเกิดมัน ไม่จัดก็เดี๋ยวเราก็เติมพริกแกงเพิ่ม ผมใส่ไข่ไปใบหนึ่งเดียวเองนะครับแล้วก็แป้งข้าวโพด2ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส นะครับ เดี๋ยวผมจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ แต่ตอนแรกผมใส่เกลือไปแล้วเพราะว่า ผมบดปลาไงผมเลยต้องใส่เกลือ ไป2ช้อนชาอย่างไงเนี่ย เราก็จะใส่น้ำปลาเยอะครับนี่ ใส่แค่ เป็นพิธีแล้วก็สมมติว่าใครอยากเค็มก็ ไปเติมเอาข้างนอกส่วนน้ำจิ้มอ่ะเดี๋ยวเราก็ทำเป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดครับกับน้ำจิ้มทอดมันที่ใส่แตงกวาใส่อะไรโดยใช้เนี่ยครับน้ำจิ้มไก่ทำง่ายๆ เนี่ยตอนนี้นะครับ ก็เหมือนจะเด้งๆแล้วนะ อันนี้เป็นปลาเห็ดนะครับ ไม่ใช่ ปลากาย ปลาเห็ดก็คือปลาเล็กปลาน้อย ปลาซิว ปลาสร้อย ปลากระดี่อย่างเงี้ยนะครับ แต่เนี่ย เด้งแล้วนะครับ เนื้อเริ่มแบบเนี้ย เนื้อแบบเด้งๆครับ เนี่ย เหนียวๆเด้งๆเงี้ย เราทอดเราก็จะกินแบบ มันก็จะแบบหนึบๆในปากนะครับ นี่เราก็ขยันนวดหน่อย ไอ้พวกรสชาติอะไรพวกนี้ผมก็กะกะเอานะ ว่า เป็นยังไง มันก็ไม่สามารถที่จะชิมได้ตอนนี้นะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกนะครับ ใครอยากเค็ม อยากรสจัดรสอะไร เดี๋ยวเราทำน้ำจิ้ม ทีนี้ผมก็จะใส่ ถั่วฝักยาวครับ ให้มันมีแบบ อร่อยอร่อยอ่ะ ให้มันมีแบบถั่วฝักยาวอ่ะ แล้วก็ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวค่อยๆใส่ นี่ ปลาเห็ดครับ ปลาเห็ด ถ้าคนกรุงเทพนะครับ คนกรุงเทพ อยู่แถวสีลมเนี่ย น่าจะต้องเคยไปกิน ปลาเห็ดนะครับ มีอยู่เจ้านะครับ ตรงหลังข้างๆธนาคารกรุงเทพ ขาใหญ่อะครับ ต้องมี ต้องมี เขาจะขายแบบ ขายตรงนั้นเลยก็มีทอดเลยก็มี แล้วก็ ใส่ถุงเข้าตู้เย็นมาให้เรามาทอดเองที่บ้านก็มี เหนียวหนึบเหนียวหนึบ ตอนนี้ผมใส่พวกถั่วฝักยาวใบมะกรูดไปแล้วหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดคำนวณน้ำหนักนะครับ เนื้อปลานี่ก็ประมาณโล7โล8แล้วก็มีไข่ไก่ใบหนึ่งแล้วก็แป้งข้าวเจ้า2ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกแกงประมาณ2-3ขีดพริกแกง3ขีด น้ำปลา ผงชูรส แล้วอะไรไม่มีแล้วเนาะไม่มีแล้วครับแล้วอ๋อถั่วฝักยาวประมาณ10ฝักตีไป10ฝักใบมะกรูดประมาณ 3-4 ใบเนี่ยครับ เกลือนิดหน่อย เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะ เอาไปเข้าตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาทอดกันเนาะครับเนี่ยตอนนี้ครับเราก็กำลังทำน้ำจิ้มนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วผมก็จะใช้น้ำจิ้มไก่นะครับง่ายๆครับแล้วก็เนี่ยเอาแตงกวาซอยใส่เนาะ แตงกวาซอยใส่ น้ำจิ้มไก่มันข้นเราก็จะเอาน้ำร้อนอ่ะทำละลายสักนิดนึงให้มันเบาบางหน่อยแล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ง่ายๆไม่ยุ่งยากตอนนี้ที่บ้านผมฝนถล่มแล้วครับนี่ครับผมก็จะใช้พริกขี้หนูนี่ครับพริกขี้หนูที่ แม่ค้าส้มตำแบบแซ่บๆอ่ะเนี่ยอันนี้ผมปลูกเองนะปลูกเองอยู่ข้างๆบ้านเนี่ย มันก็ออกดีด้วยนะแหมขยันด้วย ขยันออกลูกเลยเนี่ย แล้วแม่งก็โคตรเผ็ดเลยเนี่ยแล้วก็ตามอ่ะคั่วเลย ไม่เป็นไรครับเอาแม่งคั่วครับหอมดี ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดตอนนี้น้ำจิ้ม เสร็จแล้วนะครับอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด แหม แซ่บอยู่แล้วรับรองได้แล้วก็อันนี้น้ำจิ้ม ทอดมันน้ำจิ้มทอดมันครับโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงการ ทอดมันแล้วนะครับ เพราะว่าเราหามันมาแล้วครับหาปลามาเราก็ต้องทอดมันครับ โบราณเขาว่า ได้ปลาเล็กปลาน้อยมาจะทำอะไรดี ไอ้คนที่เดินข้างหน้าก็ตะโกนบอกทอดมันก็เลยกลายเป็นชื่อว่าทอดมันแต่ อันนี้ผมทำปลาเห็ดนะครับอย่างงงอะตอนนี้ผมก็เริ่มงงแล้วตกลงทอดมันปลาเห็ดมันเป็นยังไงนะครับ โอ้ย สีเริ่มสวยแล้วนะครับ ปลาเห็ด ตอนนี้ที่บ้านผมฝนลงอีกแล้ววันนี้เพิ่งหว่านปุ๋ยไปด้วย ปุ๋ยผมก็จะจืดไป เอ้ยปุ๋ยก็แพง คนทำนาก็ลำบากครับข้าวก็ราคาถูก และ แล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ปลาเห็ดของเรานะครับนี่ครับกำลังใส่จานแต่ก็ถามว่าหมดไหมก็ยังไม่หมดนะครับยังทอดไม่หมดครับเดี๋ยวเราไว้เก็บไว้กิน พรุ่งนี้ด้วยแล้วก็เอาไว้ใส่บาตรด้วยครับใส่บาตรพรุ่งนี้วันพระครับเอาไว้ใส่บาตรนี่ยังเหลืออยู่ครับแล้วก็ส่วนที่จะใส่บาตรเราก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้แล้วพรุ่งนี้ค่อยทอดนะครับแล้วก็พวกน้ำจิ้มที่จะใส่บาตรเราก็เก็บไว้หมดนะครับอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็น้ำจิ้มทอดมันนะครับ เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ ปลาเห็ดปลาฟรีครับปลาฟรีเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ